และหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า แกบอกว่าแกแข็งแกร่งสินะ ดี ฉันจะได้โล่งใจหน่อย แล้วทันใดนั้นฮีโร่ rank B ก็บุกเข้าโจมตีหลินเจีย และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า อย่ามาร้องไห้ทีหลังก็แล้วกันไอเด็กน้อย <laughs> เปิดเรื่องมาลินเจียได้เข้ารับการทดสอบจากฮีโร่ rank B และฮีโร่ rank B ได้เข้าโจมตีหลินเจียยังไม่หยุดยั้ง แต่ทว่าหลินเจียเขาก็หลบการโจมตีของฮีโร่ rank B ได้ ทำให้ฮีโร่ rank B โจมตีหลินเจียไม่โดนแม้แต่ครั้งเดียว และระหว่างที่ฮีโร่ rank B โจมตีหลินเจียอยู่นั้น แต่ว่าหลินเจียเขาได้หายไป และฮีโร่ rank B ก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันหายไปไหนแล้ว แต่ทันใดนั้นหลินเจียก็ได้อ้อมมาข้างหลังของฮีโร่ rank B และฮีโร่ rank B ก็หันมาเจอหลินเจีย และเขาก็พูดขึ้นมาว่ามาอยู่ข้างหลังข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน และหลินเจียก็ไม่รอช้า เขาโจมตีเข้าไปที่ฮีโร่ rank B และฮีโร่ rank B ก็ได้ตั้งรับการโจมตีของหลินเจีย และฮีโร่ rank B ก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่แกคิดจะโจมตีฉัน แต่แกน่ะโจมตีฉันไม่เข้าหรอกเฟ้ย แต่ฮีโร่ rank B หารู้ไหมว่าพลังของลินเจียนั้นมากมายมหาศาลฮีโร่ rank B เขาได้เอ่ยขึ้นมาว่านี่มันพลังอะไรกัน และด้วยพลังการโจมตีของลินเจียนั้นทำให้เกิดฝุ่นกระจายไปทั่ว ทำให้คู่หูของลินเจียและสาวน้อยผู้รับสมัครฮีโร่ถึงกับต้องยืนอึ้ง และท่ามกลางฝุ่นนั้นลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันไม่เข้าจริงๆงั้นเหรอ และตัดภาพมาที่ฮีโร่ rank B เขาได้นอนหมดสติไปเนื่องจากการโจมตีของลินเจีย และลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าไหนแกบอกว่าเก่งนักเก่งหนาฝีมือของแกยังไม่ได้ครึ่งข้าด้วยซ้ำเห็นไหมว่าฉันจัดการแกได้อย่างง่ายดาย บาเบลของแกมันก็ดูหนักนะมันก็ดูออกได้ว่าแกเก่งประมาณไหนแต่ว่านะ และลินเจียก็ได้ควงอาวุธอย่างเท่ๆทำให้สองคนนั้นถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียว แล้วลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าแต่ดูเหมือนว่าฉันนั้นแข็งแกร่งกว่าแกหลายเท่าเลยนะ และลินเจียก็หันมาถามสาวน้อยผู้รับสมัครว่าเฮ้ยการทดสอบเนี่ยฉันได้คะแนนเท่าไหร่ และสาวน้อยผู้รับสมัครฮีโร่ก็ได้ตอบไปว่าแต่ได้เต็มเลยจ้าช่วยตามฉันไปที่ห้องทดสอบห้องถัดไปด้วยฉันจะไปรอที่นั่นนะ และสาวน้อยผู้รับสมัครก็วิ่งหนีไปพร้อมกับตะโกนขึ้นมาอีกว่าเด็กหนุ่มเขาชนะยาทานเขาจัดการยาทานได้แถมยาทานยังหมดสติอีก และตัดภาพมาที่คู่หูของลินเจียเขาได้ล้มลงกับพื้นและได้พูดขึ้นมาว่านี่ลินเจียนายนี่มันแข็งแกร่งนายเป็นสัตว์ประหลาดหรือไงกัน และตัดภาพมาที่ฮีโร่ rank B เขาได้ฟื้นขึ้นมาและเขาได้พูดขึ้นมาว่าที่นี่ที่ไหนกันเกิดอะไรขึ้น และได้มีหญิงสาวผมขาวได้พูดขึ้นมาว่าตื่นได้สักที นายหมดสติไปตั้ง2 ชั่วโมงนะ และฮีโร่ rank B ก็ได้ถามหญิงสาวไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหรอทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ฉันจำได้ว่าฉันกำลังทดสอบเด็กใหม่อยู่นะ และทันใดนั้นฮีโร่ rank B ก็ได้นึกขึ้นได้ถึงตอนที่กำลังสู้กับหลินเจีย และผู้หญิงผมขาวก็ได้ถามฮีโร่ rank B ไปว่านึกอะไรขึ้นได้งั้นเหรอ และฮีโร่ rank B ก็ได้ตอบไปว่าฉันแพ้จริงๆนี่ฉันแพ้จริงๆเหรอฉันจำได้ว่าฉันกำลังสู้กับเด็กนั่นอยู่และจากนั้นฉันก็จำอะไรไม่ได้เลยในหัวของฉันนี่มันอะไรกัน และหญิงสาวผมขาวก็ได้ตอบฮีโร่ rank B ไปว่า ฉันว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละเพราะในกล้องที่บันทึกไว้ก็เห็นภาพนายนอนแน่นิ่ง และฮีโร่ rank B ถึงกับต้องตกใจกับสิ่งที่ผู้หญิงผมขาวได้พูดออกไปและฮีโร่ rank B ก็ได้ตอบไปว่านี่จะบอกว่าฉันโดนไอเด็กนั่นเล่นงานจนสลบเลยเหรอ และผู้หญิงผมขาวก็ได้ตอบไปว่าเขาเก่งจริงๆทักษะการต่อสู้ของเขาอยู่ในระดับ rank A ได้เลยแต่ว่าและฮีโร่ rank B ก็ถามไปว่าแต่ว่าอะไรงั้นเหรอ และผู้หญิงผมขาวก็ได้ยื่นกระดาษบางอย่างให้ฮีโร่ rank B ดูและฮีโร่ rank B ก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้นี่มัน และสิ่งที่ผู้หญิงผมขาวยื่นให้ฮีโร่ rank B ดูนั้นก็คือใบอนุญาตการทดสอบซึ่งใบอนุญาตทดสอบนั้นเป็นของลินเจียลินเจียได้ทำผิดทุกข้อเลยนะครับ และในคำตอบสุดท้ายลินเจียก็ได้เขียนคำตอบไว้ว่าฮีโร่น่ะเหรอฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะฉันไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ฉันทำนั้นมันจะเรียกว่าการเป็นฮีโร่ได้หรือเปล่า และตัดภาพไปที่ห้องโถงสมาคมฮีโร่และที่หน้าจอได้แสดงผลการทดสอบอยู่ ลินเจียและคู่หูก็ได้ยืนดูผลทดสอบและคู่หูของลินเจียก็ได้หัวเราะขึ้นมาและเขาก็พูดขึ้นมาว่าเขียนแบบทดสอบได้แค่13คะแนนเนี่ยนะ ทักษะนั้นได้เต็มแต่เขียนแบบการทดสอบได้แค่13คะแนนเอง และคู่หูของลินเจียก็ได้ถามลินเจียไปอีกว่าอะไรกันทำไมได้แค่13คะแนนเองบอกฉันหน่อยสินายเขียนอะไรไปในข้อสุดท้ายผู้ตรวจเขาถึงไม่เห็นอกเห็นใจอะไรนายเลยและลินเจียก็ได้ตอบไปว่าหุบปากไปเลย และทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นมาข้างๆพวกเขาและเสียงนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าแกคิดจะมาแย่งงานพวกฉันเหรอฮะกลับไปซะและอย่าเสนอหน้ามาที่นี่อีกถ้าฉันเห็นหน้าแกที่นี่อีกแกเละเป็นโจ๊กแน่ และหลินเจียกับคู่หูก็หันไปมองเขาได้พบกับชาย3คนที่กำลังรังแกเด็กหนุ่มที่ใส่แว่นอยู่ และเด็กหนุ่มแว่นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจน่ะ เอาไงดี ถ้าฉันไม่รีบไปจากตรงนี้ มันคงจะไม่ดีแน่ และตัดภาพมาที่ชายหนุ่มที่กำลังรังแกหนุ่มแว่นอยู่ ผมจะเรียกมันว่าไอ้หน้าหมาแล้วกันนะครับ และไอ้หน้าหมาก็ได้พูดขึ้นมาว่า แกแค่วิ่งหนีไปซะ ฉันไม่อยากได้แกมาร่วมแรงด้วย แกไม่เหมาะสมกับงานนี้ด้วยซ้ำ และหนุ่มแว่นก็ได้ตอบไอ้หน้าหมาไปว่า หากฉันวิ่งหนีไปในตอนนี้ ถ้าเกิดมีอันตรายเกิดขึ้น ประชาชนหลายคนต้องได้รับบาดเจ็บแน่ๆ และไอ้หน้าหมาก็ได้กระชากคอเสื้อของหนุ่มแว่น และได้ตะโกนใส่หนุ่มแว่นไปว่า ประชาชนที่ไหนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับฉันสักหน่อย มันก็แค่กรีดร้องให้ฉันช่วยก็แค่นั้น ลินเจียและคู่หูก็ยืนฟังไอ้หน้าหมาตะโกนไปอีกว่า ถึงเวลานั้นฉันก็จะจับมันเอง ฉันจะได้รับชื่อเสียงและถูกบันทึกชื่อไว้ ทำไมแกถึงไม่ไปถอนตัวและเดินออกจากที่นี่สักทีล่ะ หรือว่าแกอยากให้พวกฉันกระทืบแกก่อน หรือแกอยากไปเดินเล่นในนรก และหนุ่มแว่นก็ตอบไปด้วยความกลัวว่า ไม่ ฉันไม่ออก และหนุ่มแว่นก็ตะโกนไปอีกว่า อย่างแกน่ะ เป็นฮีโร่ไม่ได้ด้วยซ้ำ และไอ้หน้าหมาก็ได้กระทืบหนุ่มแว่นอย่างไร้ปราณีทั้งชกไปที่หน้า จนหนุ่มแว่นล้มลงไปที่พื้น ไอ้หน้าหมาก็ใช้ตีนเหยียบไปที่หน้าหนุ่มแว่นอีก และแก๊งไอ้หน้าหมาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เป็นฮีโร่ไม่ได้เหรอ ฉันจะบอกแกไว้ พวกฉันน่ะเป็นฮีโร่ที่รัฐบาลยอมรับ และไอ้หน้าหมาก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า มีใครงั้นเหรอที่แกคิดว่าเป็นฮีโร่ แกก็รู้แต่ไอ้ซีโร่งี่เง่านั่น แต่ว่ามันตายไปนานแล้ว แล้วทันใดนั้นหลินเจียกับคู่หูก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า หุบปากซะ ซีโร่ยังไม่ตาย พวกแกทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้ แถมยังมาดูถูกซีโร่อีก และถ้าเป็นแบบนี้แน่นอนว่าฉันน่ะทนกับสิ่งที่พวกแกทำไม่ได้อย่างแรง และคู่หูของลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย พวกแกที่อยู่ตรงนั้นน่ะ แกกล้ามาดูถูกซีโร่งั้นเหรอ ฉันทนไม่ได้กับสิ่งที่พวกแกพูดมาว่ะ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าไอ้เด็กแว่นนั้นคือใคร แต่อย่างน้อย พวกแกก็คิดถึงฉันบ้างสิเว้ย และตัดภาพมาที่หลินเจีย หลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า ก็นั่นแหละ พวกแกใช้คำพูดล่วงเกินมากเกินไปแล้ว ฉันไม่ชอบหรอกนะ ที่มีคนมาบอกว่าซีโร่นั้นตายไปแล้ว แต่ฉันจะพาพวกแกไปตายเอง และฉันไม่สนหรอกว่าไอ้เจ้าแว่นนั้นเป็นใคร และเจ้าหนุ่มแว่นก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่า คิดถึงฉันสักหน่อยได้ไหมฮะ พวกนายเนี่ย และไอ้หน้าหมาก็ได้หันไปตอบหลินเจียกับคู่หูว่าฮีโร่ rank E งั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าแกหาเรื่องอยู่กับใคร พวกฉันน่ะก็คือฮีโร่ rank D สามแตรทองคำยังไงล่ะ และทันใดนั้นก็มีเสียงปริศนาลอยขึ้นมาฮีโร่ rank D งั้นเหรอครับ และไอ้หน้าหมาก็หันไปดู แถมพูดขึ้นมาว่าใครพูดกันวะ และชายหนุ่มเสียงปริศนานั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมพวกเราไม่มาคุยกันสักหน่อยล่ะครับ leader แตรทองคำทั้งสามสินะครับ และทันใดนั้นไอ้แก๊งหน้าหมา ถึงก็ต้องตกใจกับชายหนุ่มนั้น ถึงก็ต้องไปหลบอยู่หลังไอ้แว่นเลย และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าปีศาจชั่วร้าย และชายหนุ่มเสียงปริศนานั้น เขาก็คือปีศาจชั่วร้าย ผมจะเรียกเขาว่าปีศาจแล้วกันนะครับ และหนุ่มปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาว่า เป็นอะไรไปเหรอครับ เมื่อกี้ยังดูน่าเกรงขามอยู่เลย ผมก็ฮีโร่ rank E เหมือนกันนะทำไมถึงไม่เข้ามาจัดการผมสักทีล่ะ พวกคุณน่ะทำไมกล้าพูดถึงซีโร่แบบนั้นล่ะ ผมทนไม่ได้จริงๆ ที่พวกคุณพูดแบบนั้นออกมา ผมก็ไม่สนใจหรอกนะ ว่าไอ้หนุ่มแว่นตรงนั้นน่ะมันคือใคร หนุ่มแว่นผู้น่าสงสาร ที่ไม่มีใครสนใจ ก็ได้ตะโกนออกมาว่า ฉันอยากจะร้องไห้จริงๆ ฉันไม่มีความสำคัญอะไรเลยเหรอเนี่ย แล้วแก๊งสามแตรทองคำก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า พวกผมผิดไปแล้วครับ ขอโทษครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว และแก๊งสามแตรทองคำก็ได้วิ่งหนีออกไป และหนุ่มปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า มันช่างวุ่นวายจริงๆ และเด็กหนุ่มแว่นก็ได้พูดขึ้นมาว่า ผมชื่อหยานชิง ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยครับ และเสี่ยวซานก็ได้ตอบไปว่า ต่อไปนี้ผมจะเรียกคู่หูของลินเจียว่าเสี่ยวซานแล้วกันนะครับ โอ้หยานจริง ชื่อนี้เหมาะกับนายดีนะ และเด็กหนุ่มแว่นก็ได้ตอบไปว่า ผมชื่อหยานชิง ไม่ใช่หยานจริงสักหน่อย และตัดภาพมาที่หลินเจีย หลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันชื่อหลินเจีย ส่วนคู่หูของฉันนั้นชื่อเสี่ยวซาน จริงๆแล้วนายควรขอบคุณชายคนนั้นมากกว่า และหนุ่มปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาว่า เรียกผมเธอทีนก็ได้ครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับ แค่ยกมือขึ้นมาเท่านั้นเอง ไม่กี่คนหรอกนะ ที่จะกลัวผมแบบนั้น เพราะว่าผมเป็นฮีโร่ rank E มาตั้งปีแล้ว และชายหนุ่มทั้งสามถึงก็ต้องตกใจที่เขาเป็นฮีโร่ rank E มาตั้ง 5 ปี และเขาก็ได้ตะโกนพร้อมกันว่า อะไรนะ 5 ปีเลยเหรอ และหนุ่มปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาว่า คนที่เข้ามาคุยกับผมแบบปกติแบบเนี้ย คุณเป็นคนแรกของปีนี้เลยนะ การที่ไม่ค่อยมีคนคุยกับผม มันก็เป็นเรื่องที่เจ็บปวดจริงๆ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงของผมแล้วนะ และหลินเจียก็ได้ถามหนุ่มปีศาจไปว่า และนายไม่มีเพื่อนเลยหรือไง แล้วทันใดนั้นเองหนุ่มปีศาจก็ได้ยกเกมที่มีรูปสาวน้อยน่ารัก และเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เพื่อนเหรอ ผมไม่สนใจหรอก เพราะว่าผมมีเธออยู่นี่ไงล่ะ และเซียวซานก็ได้กระซิบหลินเจียไปว่าเจ้านั่นมันบ้าแน่เลยที่เอาตัวละครในเกมมาเป็นเพื่อนและเจ้าแว่นก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่าคุณหลินเจียคุณโอเคหรือเปล่าครับ และหลินเจียถึงกับต้องตกใจที่ชายปีศาจมีเพื่อนในเกมและหลินเจียก็ได้พูดขึ้นมาว่านี่นายก็เล่นเกมนี้เหมือนกันเหรอพวก ทำให้เสี่ยวซานนั้นถึงกับถอนหายใจและพูดขึ้นมาว่าพวกนายสองคนนี่จริงๆเลยนะ พวกนายว่างกันขนาดนั้นเลยหรือไงพวกนายจะคุยกันอีกนานแค่ไหนเนี่ย และหลินเจียก็ได้ตอบเสี่ยวซานไปว่า นายนี่มันไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำไม่รู้เรื่องไงว่าต้องดูสาวน้อยไร้เวทมนต์ในเวลากลางคืนอย่างไร และหนุ่มปีศาจก็ได้บอกหลินเจียไปว่าคุณชอบตัวละครนี้จริงๆเหรอผมน่ะมีเซตเต็มของเธอด้วยนะและหลินเจียก็ได้ตอบชายปีศาจไปว่าเอาจริงดิไหนให้ฉันดูบ้างสิ และทันใดนั้นหลินเจียก็ได้คิดอะไรออกบางอย่าง และหลินเจียก็ได้พูดกับชายปีศาจไปว่าทำไมนายไม่มาร่วมทีมกับฉันเลยล่ะ ตัวอย่างตอนต่อไป หลินเจียก็ได้ชวนชายหนุ่มปีศาจเข้าร่วมทีมและชายหนุ่มปีศาจก็ได้พูดขึ้นมาว่า